สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็ได้เวลาเที่ยงแล้วนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน เป็นเมนูที่นกชอบมากที่สุดก็คือน้ำพริกผักจิ้มนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ต้มผักที่แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็มะเขือเทศที่ปลูกไว้ค่ะ หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำการ เอ่อ เก็บกวาดนะคะ หญ้าที่พ่อบ้านตัดเอาไว้นะคะ ก็ต้องทำหลังจากที่พ่อบ้านตัดนะคะ ให้เรียบร้อย ไม่งั้นก็เหมือนแบบว่าเวลาหญ้าแห้งนะคะ มันก็จะดูแบบคนละสีกับหญ้าที่เราปลูกไว้นะคะ อันนี้เลยค่ะ ก็เก็บกวาดรีบๆๆๆนะคะ พ่อบ้านก็ไปยืนโม้อยู่กับเพื่อนบ้านอยู่นะคะ เครื่องมือที่นกใช้เก็บกวาดทำความสะอาดหญ้านะคะ ก็มีคราดที่ทำความสะอาดได้เยี่ยมมากๆ หลังจากพ่อบ้านตัดหญ้าทุกครั้งนะคะ นกก็จะใช้คราดชนิดนี้แหละค่ะ สะอาดดีนะคะทุกคน ที่สนามหญ้าก็มีต้นสนนะคะ แล้วก็มีลูกของเขาตกร่วงอยู่เป็นประจำเวลามีลมพัดนะคะ ก็ต้องเก็บด้วย ไม่เช่นนั้นว่ามันจะขึ้นนะคะ มันจะงอกขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆเล็กๆ ทำให้หญ้าในสนามดูไม่สวยงามนะคะ ก็จะเก็บกวาดทุกครั้ง เอาลูกสนที่เห็นงอกขึ้นก็เอาออกไว้หมดนะคะ ใครที่มีสนามหญ้าก็มีลูกสนตกก็เก็บออกได้เลยค่ะ มันงอกเร็วมากๆค่ะทุกคน หลังบ้านของนกสนามหญ้าที่หลังบ้านนะคะ จะติดกับสนามกอล์ฟ เวลามีคนมาตีกอล์ฟนะคะ ลูกกอล์ฟชอบมาตกอยู่ในบ้าน ก็ได้เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคน ทำความสะอาดทุกวันอาทิตย์นะคะ กอล์ฟที่ตกบางทีก็ได้เป็นสิบลูกเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเวลาคนตีกอล์ฟจะไม่กล้าเข้ามาเก็บที่อยู่นอกสนามนะคะ เพราะอยู่ในบริเวณบ้านของคนนะคะ ก็จะไม่ค่อย แต่ถ้าเราเห็นเขาตีอยู่แล้วลูกมาตก ก็จะเก็บคืนเขาไป
ว้าว เยอะเลย เยอะเลย
ราสเบอรี่จากริมรั้วนะคะ ทุกคน แห่หลังจากทำความสะอาดกวาดเศษหญ้านะคะ ที่พ่อบ้านตัดไว้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ อืม อืม หวานมาก อืม สดๆนะคะทุกคน อืม อืม อร่อย ลูกแดงๆเนี่ยอร่อยมาก หวาน
Yeah, I got, uh, I got, uh,
อืม
survival
อืม นะคะทุกคน
but, but the ultimate, uh,
<laughs> อืม หวาน
to do, 'cause that's what, that's what the
อันนี้เป็นราสเบอรี่ที่นกปลูกไว้ที่ริมรั้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้ตอนนี้กำลังออกดอกออกผลนะคะ เก็บกินได้เลยค่ะ รสชาติหวานนะคะ พาทุกคนมาชมกันนะคะ ว่าผลที่ได้กินก็ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกดาวเรืองนะคะ ที่นกซื้อเมล็ดพันธุ์มา แล้วก็เก็บดอกเอาไว้ปีก่อนเลยปีแรกที่เข้ามาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกสวยมากๆค่ะทุกคน เมล็ดพันธุ์เขาสามารถขยายได้นะคะเนี่ยสวยมากค่ะ
เก็บใบสะระแหน่มา เดี๋ยวทำอะไรกินดีเนาะเดี๋ยวก่อน คิดเมนูเย็นนี้ก่อนนะคะ
อันนี้นกก็เก็บใบสะระแหน่มาล้างไว้ก่อนนะคะ ก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ ยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรทานดีนะคะทุกคน ใบสะระแหน่นกส่วนใหญ่จะเอามาใส่ผัดกะเพรานะคะ <laughs> แทนใบกะเพรา เพราะที่นี่หาใบกะเพรายากมากๆเลยค่ะทุกคน สะระแหน่ของนกก็งามงามนะคะทุกคน เก็บกินได้ตลอด บางทีก็เอาไปแจกเพื่อนบ้านบ้างนะคะ เขาคงจะชอบอากาศเย็นแล้วก็ไม่ร้อนจัดนะคะ ออกดีมากๆเลยค่ะ รดน้ำเช้า ครั้งเดียวก็ โอ้เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะทุกคน นี่พอเก็บได้ ก็เอามาทำเมนูบางทีก็ทำลาบนะคะ ยำบ้างใส่ยำบ้างก็อร่อยดีนะคะทุกคน พอได้เก็บพอได้กินนะคะ อยู่ที่นี่กะเพราพวกใบกะเพราใบโหระพาตะไคร้นี่ปลูกยังไงก็ไม่รอดนะคะ เพราะอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ บางปีก็หิมะเยอะ ไม่ร้อนจัด นี่แหละค่ะ บ้านที่ไอดาโฮค่ะทุกคน นกก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เด็ดใบเอาไว้ แล้วก็นำไปแช่เย็น เก็บไว้ทำอาหาร อย่างนี้ก็สะดวกดีในการปรุงอาหารในครั้งต่อไปนะคะทุกคน